ดูที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดที่ต้องบอกว่ามีการทะลักเข้ามา
ค่ะ
อย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ล่าสุดนี่สามารถที่จะ จับ ยึด ยาเสพติดประเภทฝิ่นได้อีกน้ำหนักรวมกว่า 80 กิโลกรัมนะครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนนะครับที่บริเวณอำเภอแม่อายทหารพรานครับได้มีการปะทะกับ กองกำลังขนฝิ่นชายแดนแม่อายที่จังหวัดเชียงใหม่ สามารถยึดเป้บรรจุยาเสพติด51 ก้อนนะครับก็คือฝิ่นเนี่ย51 ก้อนน้ำหนักรวมกว่า 80 กิโลกรัม พลตรีสุภเลิกสถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดตรวจตราตามแนวชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบโดยทางด้านของกองร้อยทหารพรานที่ 3202 นำกำลังออกลาดตระเวนแนวชายแดนไทยเมียนมาตรงช่องทางคอกวัวนะครับพื้นที่หมู่บ้านปางต้นเดือตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยจำนวน 5-6 คนเดินสะพายเป้สัมภาระดัดแปลงลัดเลาะมาตามป่าเขาจากฝั่งประเทศเมียนมาเข้าสู่ฝั่งไทยเจ้าหน้าที่เห็นมีพิรุธจึงได้แสดงตัวจะเข้าไปตรวจสอบแต่ก็ปรากฏว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวนี้กลับใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ฝ่ายเจ้าหน้าที่เพื่อจะทำการเปิดทางหลบหนีทำให้เกิดการยิงปะทะกันนานประมาณ 5 นาทีเมื่อสิ้นเสียงปืนแล้วครับเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยจึงได้เข้าไปร่วมกันตรวจสอบ
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการเพิ่มกำลังหนุนค่ะเข้าควบคุมพื้นที่เกิดเหตุและขยายผลในพื้นที่โดยรอบเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนะคะได้อาศัยป่าเขาในการหลบหนีไปค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการออกติดตามจับกุมนะคะแต่ในระหว่างการประทะกันฝ่ายตรงข้ามได้ทิ้งสัมภาระเป็นกระสอบฟางที่มีการดัดแปลงเป็นกระเป๋าเป้ตกอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวน4ใบค่ะภายในกระเป๋าค่ะบรรจุยาเสพติดประเภทฝิ่นในกระสอบแรกจำนวน14ก้อนเลยนะคะกระสอบที่2จำนวน13ก้อนค่ะและกระสอบที่3กับที่4อีก12ก้อนรวมจำนวนทั้งสิ้น51ก้อนน้ำหนักรวมประมาณ 81.6 กิโลกรัมค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการยึดไว้เป็นของกลางนะคะพร้อมกับติดตามขยายผลผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ก็มีความพยายามนะครับในการลักลอบลำเลียงมาอย่างต่อเนื่องมีการดูต้นทาง
ค่ะ
มีเป็นกลุ่มมีเป็นขบวนการมีติดอาวุธด้วยที่สำคัญก็ยินดีที่เจ้าหน้าที่เราปลอดภัยนะครับต้องมีการรอบคอบและรัดกุมซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ถ้าเกิดว่ามีเบาะแสอะไรก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้นะครับเพื่อเป็นร่วมกันเป็นหูเป็นตาสกัดกั้นยาเสพติด
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะช่วงนี้เราจะ
ครับ